สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป อุ้ย เรากำลังจะไปโรงพยาบาล รามานะคะ เราจะไป ตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
I want to talk to you. Not now, later. No, now.
ตอนนี้เรียกแกร็บมาแล้ว ไว้เจอกันตอนอยู่บนรถ ตอนนี้เรากำลังไปกันนะคะ
I still love you. I want to talk to you. Not now, later. No, now. I still love you.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันตอนที่เขาเรียกนะคะ
I want to talk to you. Not now, later. No, now.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงเราจะมารับ
I still love you.
ผลตรวจนะคะ กลับบ้านกันเถอะ หนาวมากไม่ไหวแล้วอะยี่สิบองศา โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ ตอนนี้เรา เจอกันที่โรงพยาบาล
I want to talk to you. Not now, later. No, now. I still love you. I want to talk to you. Not now, later. No, now. I still love you. I want to talk to you. Not now, later. No, now. I still love you.
I want to talk to you. Not now, later. No, now. I still love you.
สวัสดีค่ะ พอดีแป๊บนึงนะ พอดีเมื่อวานที่เราไปมานะคะ ที่เราไปขอตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อไปต่างประเทศนะคะ พอดีเมื่อวานรีบด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายแต่วันนี้จะเอามาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
I want to talk to you. Not now, later. No, now.
อ๋อ นี่นะคะ พอเราตรวจเสร็จนะคะ เราก็จะจ่ายตังค์อะไรเรียบร้อย
I still love you.
เขาก็จะให้ใบเสร็จมานะคะ ตอนเราไปเราก็ต้องยื่นใบเสร็จให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะยื่นใบนี้มา เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นเอกสารรายงานผลแล้วก็ใบรับรองแพทย์นะคะ เขาก็จะให้เราตรวจชื่อ เลขพาสปอร์ตนะคะว่า
Not now, later.
มันตรงกันไหม
No, now.
แล้วอันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน เป็นซองนะคะ เขาให้มา
I still love you.
อ๋อ ไม่มีอะไร น่าจะเอาไว้ใส่อะค่ะ โอเค ก็คือเอกสารจะมีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย